มาแล้ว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  ตามคำเรียกร้องและคอมเมนต์ของพี่น้องชาว TikTok YouTube และ Facebook อยากให้ตีไพ่โอเล่ไป ตามใจตามคำขอ ไม่ขัดศรัทธาว่ากันไป อยากดูพี่จัดให้นะครับไม่ต้องรู้ว่าพี่เป็นใครแต่พี่แม่น จะดูเป็นช่วงนะเป็นปักสิบห้าวันนะฮะเป็นเดือนพอยอนะ ขอดู ชะตาของ โอเล่กุนนาโซชา เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด สามใบ โอเล่หนึ่งโอเล่สองโอเล่สาม ไหนๆก็จะใช้พลังงานของจักรวาลเชื่อมกับ สิ่งต่างๆของโอเล่กุน่าโซชาแล้วนะ ก็จะกำหนดไพ่คร่าวๆให้เข้าใจง่ายใบแรกก็คือสิ่งที่โอเล่คิดอยู่ ใบที่สองก็คือสิ่งที่โอเล่จะแก้ปัญหา ใบที่สามก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโอเล่ใบแรกสิ่งที่โอเล่คิดอยู่ถ้ากลับหัวให้ดูมุมมองของพี่เป็นหลักนะจ๊ะ โอ้สิ่งที่โอเล่คิดอยู่เป็น สามดาบแบบกลับหัวไพ่ดาบออกมานั้นไม่ดีแน่นอนครับ และยิ่งเป็นดาบที่ทิ่มแทงเข้าเป็นหัวใจตอนนี้หัวใจของโอเล่นั้นมีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวนะฮะก็คือ มืดแปดด้านแต่มันกลับหัวคือยังไงก็กูยังสู้อยู่โอเล่ยังแบบคือไม่ยอมตกงานง่ายๆคือ เคยทำประวัติโปรไฟล์ของโอเล่ทุกครั้งที่โอเล่ออกจะมีออกแบบจบสวยก็คือที่มันโมนอร์เวย์ที่เขาสร้างชื่อส่วนตอนไปทำน่าจะเป็น ทีมคาร์ดิฟไหมน่าจะคาร์ดิฟซิตี้อ่ะที่เจ้าของนั้นมาเลยอ่ะ ตกชั้นโดนไล่ออกนะฮะ ใบที่สองสิ่งที่โอเล่จะแก้ปัญหา ฟับ อืมเป็น Knight of Pentacles อัศวินเหรียญนะฮะ ทุกครั้งที่โอเล่รอดมาได้ เพราะว่าเขามีสติและเขานิ่งครั้งนี้เช่นกันนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่านักบอลเริ่มไม่เอาแล้วแต่เชื่อว่า โอเล่ จะแก้ปัญหาด้วย นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าจะนิ่งจนรู้ตัวอีกทีคือตกงานแล้วหรือเปล่านะครับแล้วดูใบสุดท้าย อะไรจะเกิดขึ้นกับโอเล่กุน่าโซชา Queen of Wands เป็นราชินีถือไม้นะฮะก็เป็นราชินีนะครับไม่ใช่คิงนะครับเป็น Queen ถือไม้ไม้ก็ ไม้เป็นเหมือนสิ่งที่กำลังสร้างอยู่นะครับแล้วก็ยังนั่งอยู่ในบัลลังก์ ก็คงต้องอดทนกับโอเล่ไปอีก ปักหนึ่งนะครับก็คืออีกสิบห้าวัน หนึ่งถึงสิบห้าพยโอเล่ยังอยู่ในตำแหน่งแน่นอนครับยังไม่ออกไปไหนนะฮะ ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับแฟนผีก็คงจะร้องแต่แฟนทีมอื่นก็จะแบบ เฮกันรัวๆเลยนะก็คือแบบดีใจที่ได้ save โอเล่สำเร็จนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไม่ใช่เด็กหงนะครับและพี่ก็ไม่ใช่เด็กผีนะฮะส่วนพี่เป็นเด็กทีมไหนแม่งสืบนะครับเดี๋ยวจะโดนล้อนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้อง TikTok YouTube Facebook นะครับกับ feedback คอมเมนต์นะครับก็พยายามที่จะตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็นี่ก็เอาหนึ่งในคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะครับออกมาตีไพ่ให้ ได้สนุกกัน ก็คอมเมนต์ขอมาได้ครับพูดคุยได้กดหัวใจกดติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวถ้า มีอะไรดีๆก็จะนำมาแบ่งปันกันนะครับเป็นสิ่งของเป็นอะไรใครมาเม้นบ่อยจนจำได้นะครับจนเป็นพี่น้องกันจริงๆก็เดี๋ยวจะ ผมเป็นคนชอบให้อยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ